สวัสดีครับ YouTube ขออภัยด้วยนะครับที่ผมหายไปนานพอสมควร วันนี้ก็เลยมาเล่นเกม Battlefield สาม Multiplayer ในโหมด Team Deathmatch ในห้องมีดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อเกมนี้มาตอนที่มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Premium Edition เหลือ แปดร้อย บาทนะครับ อึอื้อหือโดนทิ่ม มาถึงก็โดนซะแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คอมผมมันกากมากเลยเล่นเกมนี้ไม่ได้แม้แต่ปรับ low ก็ตามนะครับ ส่วนตอนนี้ผมปรับ Ultra เล่นเล่นแล้วลื่นเลยนะครับ เพราะเพิ่งไปอัพเกรดคอมมาไม่นาน เอื้อโหงานสดิบดีไม่ฟันเว้ย มาอยู่ไหน แล้วมึงจ้วงเพื่อนกูอะฟันฟันเนี่ยครับเทคนิคขั้นเทพห้องมีใครเอาระเบิดมาปาเล่นเนี่ยปาหาพี่มึงเหรอ มามาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนไม่รอดฟันก็ไปทีนึงอือหืออือหือจ้วงเขาให้จ้วงเขาให้ ยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังปาเล่นอยู่ มามามาอีกทีนึงอือหือฟันเข้าไป ฟันเข้าไปอือหือ assist ได้ assist มามาเอาอีกทีนึงปักเข้าไปเต็มอก ยังเอายังยัง ยังโดนฟันแล้วโดนเอื้อฟันหน้าสะบัดโดนฟันเอื้อ โอ้โหตายเลย โอเคครับผมขอบอกไว้ก่อนครับว่าโหมดนี้เป็นโหมด rate นะครับ ผู้ใหญ่ควรมีเด็กให้คำแนะนำนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือน ครับ เอมาฟังกันต่อเลย โอเคก่อนที่จะฟันมาปักกันก่อนนะครับปักเลยเพื่อเป็นสิริมงคล กับลูกหลานและวงตระกูลนะครับไปเรื่อยกู เอาหาไม่เจอมามามาหลบไม่พ้นแน่คราวนี้คราวนี้ โอ้ยวืดว่าวเลย ยังยังยังวิ่งไม่หยุดยังวิ่งอยู่ ปักเข้าไปเต็มคอหอย อืม ยังไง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 ฟันได้เหรียญเลยเหรียญแห่งนักฟันครับเพราะผมเป็นคนฟันจริงครับ มามาฟันกันต่อมา เกิดแล้ว ขั้นแรกของนักฟันที่ดีนะครับเราก็ต้องหาเหยื่อก่อน เมื่อเราเจอเหยื่อกำลังจ้วงเพื่อนเราอยู่นี่เราก็จะเข้าไปฟันฟันจะฟันจะฟันเอื้ออย่างนี้แหละครับนักฟันที่ดี ไม่เป็นไรครับเกิดใหม่โอกาสหน้ายังมีเสมอครับสำหรับนักฟันที่ดี นะครับ ก็ปักตะไคร้ไปอีกตามเคยนะครับหลังจากที่เจอเหยื่อแล้วเราก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปอุ้ยจะใครจับขาใครจับอือหือมาจับขาไปฟันเจอเหยื่ออีกอือหือไม่ทันครับเพื่อนแย่งฟันไปก่อนยังไงยังไงอือหืออีกแล้ว เหยื่อใหม่ยังไงเจอเหยื่อใหม่ ปักไม่ปักปักไม่ปักโอ้โหปักเข้าไปเต็มนมเลยครับอือหือปักเข้าไปแล้วอีกตัวหนึ่งยังไงฟันเข้าไปทีนึงปักเข้าไปอีกครับอือหืออีกดอก ยังไงอีกเดือกอือหือง่วงแล้วครับลงไปนอนเลย กลับไปนอนบ้านก็ได้นะครับเนี่ยไม่ต้องมาฟังกันหรอก จริงๆผมก็อยากจะเล่นมุกนะแต่ผมไม่ค่อยจะได้เล่นหรอกเพราะมุกมันแพง ก็เลยไม่มีตังค์ที่จะมาซื้อมุกเล่นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แล้วที่ผมพูดนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะไม่ใช่มุกหรอกครับ ก็หาเหยื่อกันต่อเลยอย่ามาฟังพูดโอ้โหเป็นดงเลยครับดงเป็นดงหนีเลยครับหนีอย่างว่องอย่างว่องอย่างวิ่งเลยครับ อย่างอย่างอย่างฟันจะฟันฟันเลยครับเจอแล้วเหยื่อแล้วฟันเข้าไปหน้าสะบัดเลยหน้าสะบัด ปากเข้าไปครับเต็มซอกคอครับไซคอกันไปเลยทีเดียว ยังไงครับ ยังไม่เจอเหยื่อมาครับอยู่ข้างหน้าครับเป็นดงฟันไหมครับฟันฟันหนีไปได้อย่าปักไม่ปักไม่ปัก ฟันเข้าไปเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งศพ โหข้างหน้าศพเต็มเลยไม่มีบอเต็กตึงมาเก็บศพเลยนะครับ ก็เจอเพื่อนฟันเพื่อนผมฟันเข้าไปเรียบร้อยโดนแน่ๆอืมไป ยังไงยังไงต่อยังไงต่อฟันเข้าไปปักเข้าไปครับเต็มซอกคอแล้วก็เพื่อนก็โดนปักตามๆกัน แล้วยังไงต่อ อือหืออือหือฟันกันเลือดสาดเลยครับอือหือเลือดกระเซ็นน่ะ มาต่อแล้วเจอเหยื่อแล้วเหยื่อกระโดดวิ่งอือหือวิ่งอย่างพันอือหืออย่างว่องอย่างผิวอย่างอย่างลิงอือหือยังไงยังไงก็โดนเพื่อนผมปักไป อือ ยังไงเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้วจะปักอืมสไลด์ลงไปนอนสงสัยง่วงจัด ปักฟันเข้าไปอือหือ ก็เรียบร้อยโดนปักไปหมดแล้วครับเหยื่อเหยื่อหายหมดเลย ยังปัก อืมฟันฟันอืมเน้นฟันหลังครับ แต่ก็ไม่ดีนะครับระวังเดี๋ยวคนเอาไปจิ้นกันนะครับอือหืออือหือ โดนฟันลงไปนอนเองบ้าง ก็เกิดใหม่นะครับ ตอนนี้เล่นเล่นยาวหน่อย ฟันมันเลยทีเดียว อ่าหาเหยื่อหาเหยื่อ หาเหยื่อ อือหืออย่างเงี้ยนี่แหละเหยื่ออือหือฟันไม่โดน ฟันวืดวืด อืมเหยื่อวิ่งอย่างพันน่ะ อือหือเรียบยังไงก็ไม่รอดก็โดนอยู่ดีนะครับ อืมเอาไงจะเอาไงดีเยอะเยอะอือหือไม่ทันเอ้ยนี่นี่นี่เนียนไงเนียนอ้าวอ้าวอ้าวเป็นไรเป็นไร อ้าวกระตุกกระตุกโอ้โหสันดานเน็ตไทยก็อย่างเงี้ยแหละครับอือหือแต่ก็ยังดีที่จะฟัน ฟันเขาได้ครับตอนช่วงแหลกนะครับ แม่ได้ดาวมาด้วยนี่จอมพล จอมพลหืมกระโดดอย่างว่องอย่างว่องอย่างพันมาแล้วมาแล้วมาแล้วสะบัดอือหือไม่ฟันฟันอืมได้ด้วยนี่ยังไงอือหืออือหืออือหือ งงเหมือนกันครับเลยลงไปนอนเลย อืม ก็กลับมาต่อครับ กลับมาต่อยังไงน่าจะปืนยิงได้นะยิงหลอยเนียนๆเลยนะครับแต่ยิงแล้วจะโดนแบน โดนแบนเตะออกจากห้องเลยทันที อืมจากอันนี้มาฝึกกระโดดอืมกระโดดไม่ถึงครับ กระโดดไม่ถึงลองอีกรอบนึงถึงไหมไม่ถึงอีก ไม่เอาเปลี่ยนที่ละทางนี้ก็ได้ครับจะขึ้นมาปักเกิดนั่นเองนะครับมาปักเกิด ปักไป โอเค ให้เพื่อนเกิดนะครับเราก็ก็จะได้แต้มไปด้วยมามามาฟังกันต่อมา เร็วเวลาใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วอือหือไม่ได้ฟันอือหือไม่ได้ฟันลงไปนอนเอง มาอีกรอบ อืออือหือ ปักเข้าไป ปักนี้เพื่อเป็นหน่วยคล้ายเป็นการสปอนศัตรูนะครับ เป็นการสปอตนะครับศัตรูเพื่อให้เราจะรู้ตำแหน่งของศัตรูนั่นเองนะครับว่าศัตรูมาทางไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งก็อยู่ทาง minimap สีส้มๆนั่นเองครับ สำหรับคนที่เล่น Battlefield สาม ก็จะรู้ดีแล้วก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีมชนะไปแล้ว นี่ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมก็อาจจะเอาเกม AVA มาลงต่อนะครับจากทีมสเตเกนอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ภาคแล้วก็ใครที่ชอบก็กด Subscribe หรือสมัครรับข้อมูลมาได้เลยนะครับเพราะผมจะอัพคลิปลงเรื่อยๆเลยครับช่วงนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณครับแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับบ้านเจอปืน